จากงบดุลที่เราสรุปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมลองเขียนให้พวกเราเห็นภาพง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเมื่อกี้เราได้อะไรนะครับงบดุลนะ ของบุคคลนะครับซึ่งเรามีอยู่2ฝั่งใช่ไหมฝั่งซ้ายก็คือ สินทรัพย์ใช่ไหม แล้วเราก็มีสินทรัพย์อยู่3ประเภทใช่ไหมครับหรือเขียนย่อๆนะ สินทรัพย์ สภาพคล่อง ใช่ไหมสินทรัพย์ส่วนตัวแล้วเราก็นึกออกแล้วว่ามีอะไรแล้วก็สินทรัพย์ ลงทุนใช่ไหม ฝั่งนี้ก็จะมีหนี้สินใช่ไหมครับ หนี้สินอะไรบ้างนะครับ ระยะสั้น แล้วก็ระยะยาวใช่ไหม เนี่ย แล้วถ้าเรารวม2ก้อนนี้แล้วเราก็จับลบกันใช่ไหมตรงนี้ก็เรียกว่าเป็น ความมั่งคั่ง เนี่ยเสร็จแล้วเราจริงๆเวลาเราไปในอนาคตเนี่ยเราก็อยากเห็นตัวเนี้ยลดลงเรื่อยๆใช่ไหมฝั่งเนี้ยก็ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราต้องสะสมไงนะ
ครับผมผมขอถามนิดนึงครับอาจารย์อย่างเรื่องประกันชีวิตเนี่ย เป็นการ ออมหรือเปล่า นะครับเพราะว่ามันจ่ายเป็นระยะเวลาปีต่อ1ปีต่อ1ครั้งครับ
เงินที่เราไปจ่ายเป็นเบี้ยประกันเนี่ยถือเป็นค่าใช้จ่าย นะครับถือเป็นค่าใช้จ่ายที่จะอยู่อีกงบหนึ่งครับนะฮะ แต่ว่าถ้าซื้อประกันเนี่ยเราก็บอกว่ามันมีเขาเรียกว่า มีมูลค่าแต่ว่าจริงๆถ้าเรายังไม่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตเราจะยังไม่ได้เงินคุ้มครองอะไรใช่ไหมครับอันนั้นเอามาลงไม่ได้แต่เขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นมูลค่า เขาเรียกว่าเป็นมูลค่าเงินสดของกรมธรรม์ที่ก็จะคิดตามอายุ ของประกันไปเรื่อยๆซึ่งอันนั้นเราต้องถามตัวแทนแล้วเอามาใส่ไปด้านสินทรัพย์ได้ นะครับ แต่ว่าเบี้ยประกันไม่ได้ถืออยู่ที่เราจ่ายไม่ได้ถือเป็นหนี้สินนะฮะ หนี้ที่คงค้างนะแต่ถ้าหนี้ต่องวดไม่เป็นค่าใช้จ่ายซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายอยู่อีกงบหนึ่งนะฮะ บัตรเครดิตใช่แต่ว่าต้องเป็นหนี้ที่ค้างอยู่ยังไม่ได้จ่าย ใช่ไหม เวลาเราเรื่องหนี้สินเนี่ยก็ต้องว่ามีค้างอยู่เท่าไหร่เช่นณสิ้นเดือนนี้หรือสิ้นเดือนธันวามีหนี้บ้านค้างอยู่2 ล้านหนี้รถค้างอยู่300,000อย่างเงี้ยก็ต้องเอา300,000มาลงในนี้
อาจารย์ครับบ้านเนี่ยถือเป็นสินทรัพย์ส่วนตัวเนี่ยครับแต่ถ้ายังผ่อนไม่หมดเนี่ยถือเป็นหนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ฝั่งถ้าเป็นสินทรัพย์ก็ต้องตีเป็นมูล นิดหนึ่ง สินทรัพย์เนี่ยต้องลงในมูลค่าตลาดเช่นบ้านเราอยู่ตอนนี้ที่ดินตีราคาแล้ว1 ล้านตัวบ้าน1 ล้านรวมกันเป็น2 ล้านก็เอา2 ล้านมาลงทางฝั่งเป็นอันนี้สมมติว่าเป็นบ้านใช่ไหมก็ลง2 ล้านตรงนี้นะฮะแต่ขณะเดียวกันบ้านเนี่ยมีหนี้อยู่ใช่ไหมเช่นตอนนี้หนี้ที่ค้างอยู่ของบ้านเนี่ยล้านหนึ่งก็ต้องมาลงตรงนี้หนี้บ้าน1 ล้าน อย่างเงี้ยครับ คือต้องแยกกันนะอันนี้เริ่มต้นให้เห็นภาพก่อนว่าเนี่ยทุกคนควรตรวจสอบอย่างนี้ก่อนแล้วเราก็หวังว่าเมื่อเราเดินทางผ่านไปในชีวิตเนี่ยความมั่นคงมันจะเกิดก็คือว่าตรงนี้มันต้องใหญ่ขึ้นนี่งบที่1ผ่านไปนะตอนนี้มาดูงบที่2งบที่2เรียกว่างบรายได้รายจ่ายบางคนก็เรียกว่างบกระแสเงินสดจริงๆหลักๆก็คือว่าหลักของมันก็คือรับลบจ่ายใช่ไหมรับลบจ่าย แล้วเราก็บอกว่าชีวิตต้องไม่ติดลบเราต้องเหลือเงินออมอย่างเงี้ยอันนี้คือหลักใหญ่แต่เวลาเรามาทำให้มันเป็น เห็นภาพชัดๆเนี่ยนะครับ ทางการเงินเขาก็จะสอนเราบอกว่าให้เขียนอย่างนี้มารายรับมาก่อนนะ รายรับมาก่อน รายรับของบุคคลเนี่ยส่วนใหญ่อันที่หนึ่งก็คือรายรับจากการทำงาน เช่นเงินเดือนโบนัส OT อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราอาจจะคิดเป็นเดือนหรือคิดเป็นปีก็ได้นะครับบุคคลนอกจากมีรายรับจากการทำงานอาจจะมีรายรับ จาก แหล่งอื่นเช่นจากสินทรัพย์ อื่นๆเห็นไหมคราวนี้ลองนึกถึงภาพสิว่าถ้าเกิดเรารวมกันเนี่ย นะเป็นยอดรายรับรวมเนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยลองนึกถึงภาพเนี้ยเพราะถ้าผมถามเราเนี่ยรายรับทั้งหมดต่อเดือนของพวกเราเนี่ย 100% เนี่ยมาจากการทำงานหรือจากเงินเดือนเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ครับ80แสดงว่าอีก20มีรายรับจากสินทรัพย์อื่นๆใช่ไหม คนที่ จะมีความมั่นคงทางการเงินเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเราไม่ต้องทำงานนะยิ่งทำงานยิ่งดีนะตรงเนี้ยเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเงินเดือนเพิ่มขึ้นอะไรก็ดีใช่ไหมแต่ควรจะมีตรงก้อนนี้ด้วย นะอันนี้บอกไปก่อนนี่คือโครงสร้างเราอยากจะรู้ตัวเองเนี่ยต้องเริ่มทำแบบนี้นะครับ อันที่สองก็คือ ต้องถัดมาก็คือรายจ่ายนะครับทีนี้รายจ่ายเนี่ยก็คืออะไรที่เราจ่ายออกไปทุกเดือนหรือทุกปีนะครับทีนี้เวลาเรากรอกเนี่ยไม่ใช่ว่ากรอกเรื่อยไปนะมีค่าน้ำค่าไฟค่าเบี้ยประกันค่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเนี่ยอีกหน่อยเขาถึงบอกว่าต้องรวบรวมใบเสร็จทุกครั้งนะที่เราไปใช้จ่ายอะไรต่างๆแล้วค่อยๆเอามาบันทึกแบบนี้ การบันทึกรายรับรายจ่ายนี้เป็นวินัยทางการเงินอย่างหนึ่งนะแต่คนไม่ชอบทำ ถูกไหมขี้เกียจทำแต่พอไม่ทำก็ไม่เห็นภาพอ่ะเดี๋ยวผมช่วยทำให้พวกเราเห็นภาพง่ายขึ้นรายจ่ายเนี่ยเราก็จะไม่แบ่ง ไปมั่วๆนะเราจะแบ่งเป็นรายจ่าย2อย่างก่อนนะครับรายจ่ายอย่างแรกเขาเรียกรายจ่ายคงที่ อีกอันหนึ่งเราเรียกรายจ่ายผันแปร นะค่าใช้จ่ายผันแปรก็ได้คงที่คืออะไรครับอะไรที่ต้องจ่ายเช่น ค่าบ้านเนี่ยโดนบอกว่าพอเราไปคุยกับแบงค์แล้วแบงค์ก็จะบอกว่าเดือนหนึ่งคุณต้องจ่าย 20,000 ถูกไหมใน 20,000 ก็มีทั้งต้นทั้งดอกแล้วก็ค่อยๆลดต้นลดดอกไปเรื่อยๆแต่เขาก็จะให้คุณจ่าย 20,000 ไปคงที่ตลอดถูกไหมเพราะฉะนั้นในนี้ใหญ่ๆของบุคคลเนี่ยจะมีค่าผ่อนบ้านผ่อนรถ ทีนี้ผันแปรก็คืออะไรที่ตามกิจกรรมละเช่นวันนี้เดือนนี้สังสรรค์กับเพื่อนเยอะออกไปกินข้าวนอกบ้านเยอะหรืออย่างค่าน้ำค่าไฟอย่างค่าไฟอย่างเงี้ยเดือนไหนร้อนมากใช้แอร์เยอะค่าไฟแพงอย่างเงี้ยอันนี้เป็นผันแปรแต่ยังไงก็ตามเมื่อรวมปุ๊บเนี่ยรับลบจ่ายเนี่ยจริงๆต้องเหลือเป็นบวกตรงเนี้ยคนที่ควบคุมได้ดีตรงนี้เรียกว่าเป็นเงินออมถูกไหม ถ้าเราอยากเริ่มต้นสำรวจว่าเราอยู่ณที่ใดในปัจจุบัน ต้องเริ่มทำงบการเงิน ก่อน ซึ่งมี2งบ เห็นไหมครับงบดุลช่วยอะไรเราครับช่วยทำให้เรารู้ว่า สภาพเรามีสินทรัพย์อะไรบ้างเรามีหนี้อะไรบ้างเรามีความมั่งคั่งเท่าไหร่ถูกไหมครับ เสร็จแล้วงบกระแสเงินสดหรืองบรายได้รายจ่ายช่วยทำให้เราเห็นว่าโครงสร้างรายได้เราได้เงินมาจากไหนบ้าง สุดท้ายก็คือเงินออมต้องเป็นบวก แล้วเงินออมนี่ไปไหนครับถ้าเราจะเชื่อมโยง2งบเนี้ยเงินออมที่เป็นบวกเนี่ยมันก็จะวิ่งกลับไป อยู่ในเนี้ย ถูกไหมมันต้องมีที่ไป เช่นบางคนคิดง่ายๆเงินผมเหลือผมก็ไปฝากธนาคาร ฝากแบบไหนอ่ะถ้าฝากออมทรัพย์มันก็ไหลไปอยู่ในนี้ ใช่ไหมครับ ถ้าฝากประจำผมเอาประจำนี้ผมเก็บไว้เกษียณก็จะไหลมานี่จริงๆเนี่ยจุดสำคัญนะผมจะบอกเคล็ดลับเลยเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ แล้วให้ตรงนี้ทำงานให้เราด้วยไม่ใช่ใช้ร่างกายเราทำงานอย่างเดียวนะฮะนี่คือหลักที่ผมถึงจะสอนก่อนที่จะบอกว่าไม่ใช่ไปสอนเรื่องหุ้นเลยนะฮะสมมติว่าผมมี ลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งตั้งชื่อเป็นคุณเตือนใจอายุ 49 ปีเป็นม่าย ครับมีลูกชายคนหนึ่งนะครับลูกชายกำลังเรียนปริญญาตรีสักชั้นปีที่ 3 เรียนทางบัญชีคุณเตือนใจเนี่ยทำอาชีพเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีและการเงินของบริษัทขนาดใหญ่แห่งหนึ่งคุณเตือนใจอยากเกษียณ ในตอนอายุ 55 ตอนนี้ 49 ใช่ไหม55 นี่อีกกี่ปี 6 ปีข้างหน้าอยากเกษียณอันที่2ก็คืออยากตอนนั้นคิดว่าอีก6ปีข้างหน้าลูกชายเนี่ยคือต้องส่งเสียให้เรียนจบเนี่ยน่าจะจบปริญญาโทแล้ว อาจจะอยากให้เรียนจบป.โททางบัญชีอะไรเหมือนคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคสมมติภาพเป็นอย่างนี้จะดีแค่ไหนครับถ้าเรามีข้อมูลของคุณเตือนใจนะครับลองดูในเอกสารนะผมลองทำตัวเลขให้ดูถ้าเราดูภาพใหญ่เตือนใจมีสินทรัพย์รวมอยู่เท่าไหร่ครับ22 ล้าน 5สินทรัพย์ในสินทรัพย์22 ล้าน 5เป็นไงครับคุณเรียนมาแล้วเมื่อกี้มีสินทรัพย์สภาพคล่องอยู่ เท่าไหร่3 ล้าน 6ประมาณ3 ล้าน 6ดูตัวเลขเร็วๆกันนะสินทรัพย์ส่วนตัวมีอยู่11 ล้าน 5ครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหม22 ล้านเนี่ยเป็นสินทรัพย์ส่วนตัวอยู่11 ล้านเลยนะฮะสินทรัพย์เพื่อการลงทุนมีอยู่7 ล้าน 3เห็นไหมเนี่ยชีวิต นึกถึงของตัวเองด้วยนะ แล้วถ้าเราดูเข้าไปข้างในเห็นไหมเตือนใจเป็นไงครับสินทรัพย์สภาพคล่องเนี่ยที่บอก3.6 ล้านเนี่ยส่วนใหญ่เป็นบัญชีออมทรัพย์ เห็นไหม สินทรัพย์ส่วนตัว เนี่ยก็มีบ้านที่ดินเป็นหลักเลย9 ล้าน 5ที่เหลือก็จะปีอะไรฮะรถยนต์นะเฟอร์นิเจอร์เครื่องเสียงคอมพิวเตอร์เพชรพลอยเครื่องประดับอะไรเงี้ยนะครับ ถามว่าเพชรพลอยเครื่องประดับจะถือเป็นสินทรัพย์ลงทุนได้ไหมถือได้แต่ต้องระบุมาชัดๆว่านี่กำลังลงทุนอยู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราดูแบบนี้เราก็จะเห็นภาพแล้วอย่างน้อยถามว่าแล้วดีไม่ดีเนี่ยคุณเตือนใจบางคนบอกโอ้โหมีสินทรัพย์ตั้ง20กว่าล้าน เรายังตอบทั้งหมดไม่ได้แต่เป็นข้อมูลเบื้องต้นละทีนี้เป็นภาพด้านสินทรัพย์นะ ไหนพอผมคลิกมาแล้วปรับไปแล้วเนี่ยไหนห้ามดูเอกสารบอกว่าเนี่ยจำอะไรได้มั้ง เตือนใจมีสินทรัพย์รวมอยู่เท่าไหร่นะ22 ล้านมีสินทรัพย์สภาพคล่องอยู่ มีสินทรัพย์ส่วนตัว แล้วก็สินทรัพย์ ลงทุน ประมาณนี้ทีนี้ลองดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้มาดูด้านหนี้สินบ้างนะครับ เตือนใจมีหนี้สินรวมอยู่ประมาณ1.2 ล้านนะครับใช่ไหม หนี้ส่วนใหญ่เราดูนะเป็นหนี้บ้านนะ เนี่ยไม่มีหนี้บริโภคเลยแสดงว่าเขาไม่ชอบเป็นหนี้ นะฮะ มีหนี้บ้านแล้วหนี้ระยะสั้นก็เป็นหนี้บ้านที่ครบใน1ปีก็เลยจับย้ายมาอยู่ในเป็นหนี้ระยะสั้นความมั่งคั่งก็คือจับ22.5 ล้านนั้นลบด้วย1.2 ล้าน เห็นไหมเพราะฉะนั้นความมั่งคั่งเตือนใจเนี่ยเดินทางมาถึงชีวิตตอนอายุ 49 ปีเนี่ยมีสินทรัพย์ความมั่งคั่งนะหรือเรียกว่าสินทรัพย์สุทธิเนี่ย21 ล้านกว่า แต่ถามว่าแล้วไงอ่ะสบายแล้วหรือยังยังตอบไม่จบเราเรียนมาเมื่อกี้งบนี้เป็นงบเดียวนะเห็นภาพดูงบต่อมาของเตือนใจ เตือนใจก็เหมือนมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายนะคุณลองดูรายได้จากการทำงานต่อปีนี่เราทำเป็นงบ1ปีนะ เตือนใจมีรายได้อยู่1.4 ล้านเตือนใจมีรายได้จากการลงทุนด้วยนะครับแต่ไม่เยอะมากอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของสินทรัพย์ลงทุนของเตือนใจเช่นเตือนใจไปฝากประจำก็ได้อัตราผลตอบแทนตามดอกเบี้ยฝากประจำนะฮะก็ตามนั้นหรือแล้วว่าขนาดว่ามีอยู่ขนาดเท่าไหร่ใน7ล้านกว่าบางตัวก็อาจจะให้เป็นปันผลหรือกองทุนรวมใช่ไหมหรือว่าบางอันมันอยู่ในรูปของเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ดูเบื้องต้นก่อนทีนี้ถามว่ามีรายได้อย่างนี้ยังไม่รู้เลยเป็นบวกหรือเป็นลบนะเนี่ย เราก็ดูต่อนะครับมีค่าใช้จ่าย คุณเตือนใจเนี่ยค่าใช้จ่ายคงที่ปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 500,000 กว่าบาท นะฮะ มีค่าอะไรบ้างเนี่ยค่าผ่อนบ้านค่าเคเบิลทีวีอื่นๆอะไรก็ว่าไป ค่าใช้จ่ายผันแปรปีหนึ่งประมาณ 470,000 นะฮะมีอะไรค่าอาหารค่าอะไรต่างๆน้ำค่าไฟค่าอะไรเนี่ย สรุปก็คือว่าถ้าเราดูเร็วๆรวมกันเนี่ยค่าใช้จ่ายคงที่ 530,000 ค่าใช้จ่ายผันแปร 470,000 เพราะฉะนั้นมีค่าใช้จ่าย1 ล้านชีวิตติดลบไหมเตือนใจ ไม่ติดเหลือด้วยเหลือ 600,000 แต่จริงๆเนี่ยถ้าเตือนใจมาเรียนกับเราเพิ่มเนี่ยไหม เราต้องบอกว่า 600,000 เนี่ยเอาเงินไปทำอะไรใช่ไหมแล้วมีเป้าหมายอะไรอ่ะถ้าบอกว่าอยากเกษียณแล้วเก็บในเกษียณเพิ่มไหมนอกจากในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วไปซื้อกองทุนเพิ่มดีไหมหรือเก็บในฝากประจำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันจะทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น แล้วต้องไปตอบว่าเนี่ยคุณเตือนใจเนี่ยถ้าเดินทางไปเรื่อยๆแบบนี้จนครบ6 ปีจะได้ใช้เงินหลังเกษียณเท่าไหร่นี่คือสิ่งที่น่าจะรู้นะ
อยากถามอะค่ะว่าการแต่งงานเนี่ยค่ะถือว่าเป็นการลงทุนหรือเปล่าอะคะ